จำนวนบุคลากรในตรงนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับก็คือให้โรงเรียนกรอกได้เลยนะครับว่าโรงเรียนใดมีจำนวนเท่าไหร่ก็กรอกเข้าไปนะครับสมมุติห้าสิบนะครับ คือห้าสิบเนี่ยจะได้มาเป็นตัว ในคิดคำนวณเกี่ยวกับค่าร้อยละตรงด้านนี้นะครับ บางคนกรอกไปบอกเอ๊ะทำไมไม่มีตัวเลขขึ้นยังไม่ขึ้นครับเราต้องเซฟก่อนอย่างเช่นตรงส่วนนี้นะครับข้อที่หนึ่งศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้และเตรียมการเรียนการสอนล่วงหน้าในเว็บไซต์ ดี แอล ที วี อนุบาลหนึ่งถึงมสามปฏิบัติไหมปฏิบัติจำนวนครูกี่คนก็ใส่ไปอย่างเช่นสิบคนนะครับถ้าเราอยากเห็นค่าเปอร์เซ็นต์เราก็กดบันทึกทางด้านขวามือบนนะครับรูปนี้ผู้หญิงที่กดมืออยู่ ครับระบบก็จะคำนวณให้นะครับต้องบันทึกก่อนนะครับถึงจะคำนวณให้หรือเราอาจจะจะกรอกทีเดียวไปเลยนะครับในทุกๆหัวข้อนะครับแล้วแต่นะครับ ห้าสิบ สิบ นะครับมันต้องไม่เกินจำนวนที่เราตั้งนะครับอย่างเช่นเรามีครูห้าสิบคนนะเราก็ต้องไม่กรอกเกินห้าสิบนะครับ การคำนวณก็จะไม่เกินและไม่ติดลบ ครับตัวเลขเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยละก็จะปรากฏให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะฮะก็คือจากในช่องอื่นๆก็ก็เช่นกันแล้วก็กรอกกรอกเข้าไปนะครับตามแต่ละช่องที่ที่ระบบต้องการเช่น ไม่ได้ปฏิบัติกี่คนแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ฝ่ายสนับสนุนการปฏิบัติมีกี่คนก็ใส่เข้าไปนะครับส่วนประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สอง อันนี้เป็นเป็นในเรื่องของนักเรียนจำนวนนักเรียนนะครับจำนวนนักเรียนขออธิบายอย่างนี้นะครับตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขนำมาหารในค่าร้อยละซึ่งดึงมาจากในระบบจากฐานข้อมูลนักเรียนที่เราทำนะครับ นักเรียนที่เรายืนยันตัวตนนะครับถึงจะมาเป็นยอดตรงนี้ดังนั้นถ้าบางคนบอกทำไมไม่ยบไม่มียอดนักเรียนนะครับก็คือเราต้องไปทำฐานข้อมูลนักเรียนคือยืนยันตัวตนนักเรียนก่อนว่ามีอยู่ในระบบของเราจริงนะครับ ตัวเลขนี้จึงจะมาปรากฏนะครับสำหรับโรงเรียนที่ทำแล้วก็จะมีนะครับส่วนโรงเรียนที่ยังไม่ทำก็ก็ยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะไม่ปรากฏตรงนี้นะครับดังนั้นกลับไปทำฐานข้อมูลเดิมก่อนให้ให้เรียบร้อยนะครับในการยืนยันตัวตนนักเรียนนะครับ ตรงส่วนนี้ข้อที่หนึ่งก็นักเรียนที่เรียนรู้ผ่านระบบการเรียนการสอนทางไกลแบบ on air ออนไลน์มีกี่คนแล้วก็ใส่ไปนะครับอย่างเช่นผมนักโรงเรียนนี้มีสี่ร้อยคนนะครับมีเรียนสักประมาณหนึ่งร้อยคนอ่า แล้วก็กดบันทึกการกดบันทึกอาจจะกดตรงนี้ก็ได้หรือการบันทึกอีกแบบนึงคือก็คือกด enter ในคีย์บอร์ดไปเลยนะครับระบบก็จะบันทึกให้บันทึกเสร็จปุ๊บมันก็จะมาคำนวณให้ตรงนี้นะครับก็จะมาคำนวณให้นะครับหรือเราอยากจะพิมพ์ไปทีเดียวเลยนะครับทีเดียวเลย นะครับทีเดียวทั้งแปดช่องแปดหัวข้อนี้นะครับ ก็ลองใส่ไปดู นะครับก็เป็นตัวเลขที่ได้จากการสำรวจนะครับอย่างที่ผมบอกว่าระบบนี้กรอกตัวเลขอย่างเดียวนะครับก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้แล้วนะครับเพียงแต่เราเอาตัวเลขมาใส่แล้วก็บันทึกส่วนค่าการคำนวณต่างๆเราก็ไม่ต้องคำนวณแล้วฮะระบบก็จะคำนวณให้นะครับก็ทำเช่นเดียวกับในในช่องอื่นๆนะครับในช่องอื่นๆก็ทำให้ครบนะครับ ส่วนประเด็นที่สามเป็นเรื่องของการติ๊กนะครับติ๊กอ่าอย่างเช่นโรงเรียนมีความพร้อมในการเปิดภาคเรียนตามกำหนดเวลาหรือไม่นะครับอ่า ถ้าสมมุติว่า เราตอบข้อหนึ่งเราก็ตอบไปแล้วก็บันทึกนะครับเมื่อบันทึกแล้วเนี่ย ไอ้ที่เราตอบก็จะขึ้น status ค้างครับอย่างนี้เราอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับอาจจะเป็นข้อสองครับยังเปลี่ยนได้อยู่นะครับเปลี่ยนได้จนกว่าเราจะทำเสร็จนะครับ ในกรณีตอบข้อสองนะครับตอบข้อสอง บันทึก ก็จะเป็นข้อสองแต่ข้อสองเนี่ยเราก็ต้องเลือกไอ้ตรงข้อย่อยในนี้ด้วยนะครับตรงข้อสองนะครับเราก็จะต้องเลือกข้อย่อยๆในนี้ด้วยนะครับอย่างเช่น ข้อหนึ่งข้อสองอะไรพวกนี้นะครับ ต้องเลือกก่อนนะครับ อืม อ่าก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับคือถ้าเลือกข้อสองเนี่ยเราจะต้องเลือกเอ่อเลือกข้อย่อยๆในนี้นะครับอีกหนึ่งข้อนะครับ แล้วถ้าเราเลือกข้อที่สามนะครับก็จงให้เหตุผลไปนะครับว่าอะไรอย่างเช่นผมก็พิมพ์มั่วๆไปนะครับเพื่อให้รู้ว่ามันมีการเข้าของข้อมูล อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมีเลือกข้อสามแล้วก็มีเหตุผลตรงนี้นะครับสมมุติว่าถ้าเราเลือกข้อสองนะครับเลือกข้อสองตรงนี้ อ่าเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องทำข้อสาม ก็คือไอ้ไอ้ไอ้ข้อที่สามเนี่ยก็ไม่ต้องเลือกเลยนะครับแต่ถ้าเราแต่ถ้าเราตอบข้อข้ออื่นๆเงี้ยนะครับข้ออื่นๆอย่างเช่นข้อนี้ข้อนี้นะครับข้อสามเราก็ต้องทำด้วยนะครับข้อข้อส่วนที่สามเนี่ยอ่าติ๊กได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับก็ตอบไปแล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่สี่อันนี้เป็นการให้ คอนเทนต์นะครับก็พิมพ์ไปนะครับลักษณะการพิมพ์ก็อาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ประเด็นก็ไล่ไปนะครับอันนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับก็เพราะว่าเคยทำกันมาแล้วก็น่าจะเข้าใจตรงส่วนนี้นะครับก็คือว่าพิมพ์แยกแยกเป็นข้อๆได้นะครับบรรยายแบบแยกเป็นข้อๆก็ได้นะครับแล้วสุดท้ายก็คือกดบันทึกนะครับกดบันทึกอย่างเดียวเลยนะครับ ให้สังเกตนะครับ การที่จะมีข้อมูลคือเราต้องบันทึกนะครับถึงจะมีข้อมูลอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่บันทึกแล้วเราก็ออกไปเลยข้างนอกเนี่ยครับก็จะไม่มีข้อมูลให้เราเห็นใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับดังนั้นหมั่นกดบันทึกนะครับกดไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างที่ผมบอกบางทีเราอาจจะไม่ได้ทำข้อมูลทีเดียวในวันนั้นเนี่ยเราอาจจะได้ข้อมูลมาส่วนที่หนึ่งก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ทำส่วนที่หนึ่งไปแล้วเราก็บันทึกเก็บไว้เรามาเข้าระบบใหม่เราอาจจะมาทำส่วนที่สองแล้วก็บันทึกไว้อะไรเนี่ยครับนะครับก็ขอให้การกดบันทึกเป็นสิ่งที่จำเป็นและเราก็ต้องตระหนักถึงข้อนี้ครับในการเซฟข้อมูลผ่านระบบนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับมีข้อสงสัยใดๆก็ติดต่อสอบถามทางไลน์นะครับสวัสดีครับ